สวัสดีทุกคน อ่าแล้วคุณให้หมายไปไหนเนี่ย ยาพี่เหรอลาสิ แปดแปดแปด จากคุณแหนมแน่ๆไม่ต้องสืบเลขนี้มีคนเดียว บ้านแปดเหรอเงียบไปเลยนะ เงียบอะไร เงียบให้เห็นเขาว่าเขาโพสตามหากันเลยเหรอ เห็นว่าโพสตามหาคนหายเลยเหรอ ไปไหนมา ใช้ชีวิตหนักไปหน่อยเออสู้ๆนะ เหมือนฉันเลยฉันก็ วันนี้ได้นอนไปสามสามชั่วโมง ไม่ถึงนะสองชั่วโมงนิดๆหนักมากแม่ สวัสดีครับทุกคน แปดก็อีกตอนแรกไหมไปอีกสองเป็นพันสิบห้าแดงแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็สิบห้าแดงแล้วนะจ๊ะใครจะตรงก็ฝากตรงให้ด้วยได้นะจ๊ะนะจูนี่ หาทุนทำเพลงกับคุณลุงฟ้าครับหาทุนทำเพลงกับคุณลุงฟ้าครับ คิดถึงนะที่ไม่มีความให้แก้ไขใช่ เมื่อไหร่จะบินกลับ เมื่อไหร่คนในด้อมจะมาหา เพิ่งจะเจอพี่บีไปยังไม่หายคิดถึงเลย แล้วเมื่อคืนเจอเจอแม่สาย
นะครับแล้วก็บางคนจองเก้าอี้ที่นั่งไว้เออเขามีอยู่สองระดับห้ากำลัง เออนะครับมาก่อนสองร้อยนั่งหน้าเออถ้ามาช้านิดนึงก็นั่งหลังหนึ่งร้อย
แล้วพี่บีเจอกันเมื่องานเมื่อวานก่อนแล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็จะเจอกันเดือนหน้าเลย
จะได้นั่งชม
ไกลเกินแม่
สนุกสนานให้สบาย นะครับแล้วถ้าใครจองไว้เดี๋ยวว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับจับหน้า นะครับลิเกเล่นในโรงนะปีนี้ลิเกเล่นอยู่ในโรง นะครับก็ประมาณสักสองทุ่มนะครับก็จะโดน
เจมส์ เจมส์ ได้เอามาเปล่า
สุดท้ายแล้ว
ได้เอามาเปล่า
ก็มาทำบุญแล้วก็จะต่อเนื่องในวันสงกรานต์
เอามาดูได้ดิ
แต่เราก็เนาะในครับในครับจับหน้า นะครับลิเกเล่นในโรงนะปีนี้ลิเกเล่นอยู่ในโรง นะครับก็ประมาณสักสองทุ่มนะครับก็จะโดน
เจมส์ เจมส์ ได้เอามาเปล่า
สุดท้ายแล้ว
ได้เอามาเปล่า
ก็มาทำบุญแล้วก็จะต่อเนื่องในวันสงกรานต์
เอามาดูได้ดิ
แต่เราก็เนาะในครับ